เขาบอกว่าลำน้ำมูลเล็กเตะเข้าทุกดอกครับแต่กรรมการออกคะแนนให้ลอนปัญญาชนะเฉยครับหลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงวงนอกอยู่ที่เราทั้งหมดวงในก็เป็นของเราครับแต่ว่าเรื่องของความเดินบุกเดินบู๊ครับหน้าเสือสำคัญที่สุดเหมือนกันครับก็ไม่ได้ต่างจากวงการมวยไทยในบ้านเราสมัยก่อนสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าแฟนมวยเขมรอย่างที่เห็นนะครับก็น่าไม่ค่อยพอใจ ฝีมือการชกของนักชกบ้านตัวเองเท่าไหร่ครับไม่ได้ยินดียินร้ายด้วยนะครับก็เฉยๆไปนะรู้ว่าตัวเองชนะก็เงียบไปนะครับไม่ได้ไม่ได้เฮกระชอนว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็แพ้ครับสำหรับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้านักชกที่ว่ากันดีที่สุดนะครับก็มีรางวัลยอดมวยของประเทศไทยด้วยครับสิ่งที่เขาแบกไปมันเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าไฟนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าลำน้ำมูลเล็กเองนะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็ออกมาโพสต์เหมือนกันบอกว่า เมื่อไหร่จะมีรายการชกกับเขาสักทีนะครับสามเดือนแล้วนะนะครับ
ก็เข้าใจได้ครับนักมวยมีภรรยานะครับมีพ่อแม่ครอบครัวที่ต้องส่งเสียนะครับที่ต้องหาเงินให้ใช้ทุกเดือนครับตรงนี้ก็ต้องลุยต้องสู้แหละครับ
โอ้ลองคิดดูนะครับมีค่าใช้จ่ายเยอะแต่ว่ารายการน้อย ตรงนี้ก็จำใจที่จะต้องไปต่อยแหละครับแล้วก็เขาให้ค่าตัวดีด้วยคาดการค่าตัวของเราน้ำมูลเล็กไฟนี้อยู่ประมาณสัก เก้าแสน บาทครับ ก็ สองหมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับสำคัญเลยคือรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับต้องออกมาชี้แจงหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดสัญญาอะไรคือเพราะเราไม่รู้นะครับว่า อาร์ ดับเบิลยู เอส กับทางค่ายเซ็นอะไรกันไว้ยังไงนะครับให้ไปต่อยอะไรยังไงได้บ้างเพราะว่าเขาเป็นแชมป์ราชดำเนินนะเป็นแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส สองเส้นนะครับมีดรีกีถึงยอดมวยแต่ อาร์ ดับเบิลยู เอส เองก็ปล่อยออกไปนะครับต่างจากอีกรายการหนึ่งนะครับในไทยเหมือนกันรายการดังที่เป็นนวมเล็กนะครับเขาก็ถ้าหากอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับถ้าไปเซ็นกับรายการนั้นเขาไม่ให้ชกรายการอื่นนะครับอันนี้คือถ้าเป็นระดับแชมป์หรือว่าระดับที่เข้าแรงกิ้งแล้วนะครับเซ็นรายการนั้นเขาไม่ให้ชกรายการอื่นเลยเพราะว่าเขาจะมีสัญญาว่าจะต่อยต่อยกี่ไฟท์ในปีนี้ปีนี้นะครับส่วนของลำน้ำมูลเล็กเองก็หายไปสามเดือนครับไม่มีรายการชกก็อาจจะต้องหนีไปหาเงินก่อนครับก็รับเงินกลับบ้านแต่ว่าดูแล้วก็รูปเกม อาจจะพอรับได้ครับแต่ว่าการโดนเคลมชื่อเสียงตรงนี้ไม่รู้ว่าแฟนๆมวยจะรับได้ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราคือดรีกียอดมวยนะครับแชมป์ไร้พ่ายของ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับสุดท้ายแล้วก็ถ้าแฟนฝั่งนู้นจะบอกว่าเอ้ยแชมป์ไร้พ่าย อาร์ ดับเบิลยู เอส สู้แชมป์ของทางกุนขแมร์ไม่ได้กุนขแมร์ดีกว่าอันนี้ก็พูดได้เต็มปากเหมือนกันนะครับถ้าหากจะดูกันตามสถิติอย่างเดียวครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเป็นกำลังใจให้นักมวยทุกคนครับ แต่ว่าสำหรับลำน้ำมูลเล็กที่ออกมาโพสต์ด้วยก่อนนั้นบอกว่าทำเต็มที่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับแสดงว่าเขาน่าจะเตรียมใจไว้แล้วเหมือนกันนะครับก็ผลออกมาแบบนี้ครับรับได้ไหมครับ